ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุน หรือดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีพฤษภ และลัคนาราศีเมถุน ก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ
ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมของชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษเริ่มต้นที่เรื่องการเงินในช่วงนี้การเงินค่อนข้างมีปัญหาอย่านำเงินไปใช้ในอนาคตมากหรืออย่านำเงินในอนาคตมาใช้มากจะทำให้เกิดหนี้ผูกพัน ส่วนเรื่องการงานช่วงนี้อย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องตำแหน่งงานมากเกินไปจนไม่โฟกัสในเรื่องของการทำงานจะทำให้มีปัญหาได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระวังการติดเชื้อไวรัสภูมิคุ้มกันลงต่ำจะไปไหนให้ล้างมือสวมแมสเป็นปกติในชีวิตประจำวันจะดีที่สุด ส่วนในเรื่องของโชคลาภจะมีโชคจากคนตายคนเสียชีวิตที่เป็นเพศหญิง ต่อไปเป็นเรื่องของความรักคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ความรักราบรื่นดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีเวลาหรือไม่มีเงินไม่เปย์เหมือนเดิมอาจจะมีปัญหาหรือหากเราขัดแย้งเรื่องเงินแล้วขอให้เขาช่วยเหลือก็ควรจะจ่ายตรงหรือคืนตรงจะทำให้ความรักราบรื่นส่วนคนที่ยังโสดอยู่ถ้าไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนหมกตัวอยู่กับบ้านก็โสดต่อไปก่อนนะคะ ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภเริ่มต้นที่การเงินกันก่อนเลยค่ะการเงินในช่วงนี้ค่อนข้างดีคาดหวังอะไรไว้ก็ได้มีเกณฑ์ได้เงินจากสิ่งที่ทำหรือทุ่มเทเอาไว้แล้วด้วยส่วนในเรื่องของการงานแค่ไม่ดองงานปัญหาทุกอย่างก็จะเคลียร์ได้ดีส่วนเรื่องของสุขภาพต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยระบบขับถ่ายระวังเรื่องท้องน้อยอวัยวะเพศและรังไข่หรืออัณฑะหากประสบว่าพบมาเป็นนานมากแล้วก็แนะนำให้ไปพบแพทย์เพราะมีเกณฑ์จะเป็นเรื้อรังถึงขั้นหนักได้ ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่จะมีโชคจากการฟาดเคราะห์หลังจากประสบเคราะห์หรือประสบอุบัติเหตุแล้วสามารถเสี่ยงโชคได้จึงไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคเพื่ออยากได้โชคจะทำให้เกิดเคราะห์ตามมาทีหลังได้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว เลิกคิดมาก เลิกคิดไปเอง ความรักก็จะราบรื่น ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ ให้เน้นในเรื่องของการทำงานไปก่อน ไม่แนะนำให้คิดมาก ในเรื่องของความรัก แนะนำให้โฟกัสด้านใดด้านหนึ่งไปก่อนจะดีที่สุด ดวงรายเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม ของชาวราศีเมถุน หรือลัคนาราศีเมถุน เริ่มต้นที่การเงิน การเงินในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพียงแต่ว่าห้ามรักปากใคร ห้ามให้ใครหยิบยืม ห้ามเอ่ยปากให้ความช่วยเหลือใคร จะมีเกณฑ์ทำให้ตัวเองมีปัญหาได้ ส่วนในเรื่องของการงาน ช่วงนี้ห้ามขี้เกียจ ห้ามดองงานเป็นเด็ดขาด ถ้าไม่ดองไม่ขี้เกียจก็ไม่มีปัญหาอะไร ทำงานไปเรื่อยๆ ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องปวดหัวไมเกรน เส้นเลือดในสมอง หรือระวังเรื่องการปวดหัวเรื้อรัง มีปัญหาเกี่ยวกับหนังหัวหนังศีรษะ ระวังให้ดีเกี่ยวกับเรื่องดวงตาด้วย ส่วนในเรื่องของโชคลาภ ไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเหลือในเรื่องอื่นมากกว่า ส่วนเรื่องความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว อย่าคิดที่จะนอกใจ เพราะความลับจะแตก หรือใครที่นอกใจอยู่แล้ว มีเกณฑ์ความลับหลุด หรือโป๊ะแตกแน่นอน ต้องระวังตัวหรือจัดการให้เรียบร้อย ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ ไม่แนะนำให้มีคู่ในช่วงนี้ ให้หาเวลาพักผ่อนดูแลตัวเองจะดีที่สุด
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ไม่ว่าดวงจะเป็นอย่างไร หมอก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี หากท่านใดสนใจเช็คดวงส่วนตัว เจาะลึกในดวงต่างๆ สามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หากผิดพลาดประการใด หรือมีเสียงรบกวน ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ